สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ต่อไปนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ไวรัสโคโรนานะครับ คุณโคโรนาครับ ก่อนอื่นเลยต้องถามว่าต้นตระกูลของคุณนั้นเป็นใครและมาจากไหนครับ
ครอบครัวของผมจะถูกเรียกว่าครอบครัวไวรัส บรรพบุรุษของผมคือซาร์สมาจากประเทศจีนและเมอร์สมาจากซาอุดิอาระเบียครับ
คุณโคโรนาครับ แล้วคุณสามารถเพิ่มจำนวนได้เร็วแค่ไหนครับ
ผมสามารถเข้าไปในเซลล์เพียงตัวเดียวและหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมก็จะเพิ่มจำนวนได้อีกเป็นหลายๆล้านตัวเลยนะครับ
เออแล้วทำไมคนทั่วไปถึงเรียกคุณว่าโควิด สิบเก้า ล่ะครับ
มันคือตัวย่อของคำว่า Coronavirus Disease สองพันสิบเก้า นะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วจุดเริ่มต้นของคุณคือเมื่อไหร่แล้วก็ที่ไหนครับ
จุดเริ่มต้นของผมก็คือเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนที่หลายๆคนรู้นั่นแหละครับ
อ๋อ แล้วคุณแพร่กระจายได้ยังไงครับ
ผมแพร่กระจายได้โดยการนำพาของเศษละอองฝอยผ่านการไอแล้วก็ผ่านการจามด้วยครับ
คุณโคโรนาครับ แล้วคุณเข้าไปในคนปกติเนี่ยทางช่องทางไหนครับ
โอ้ยหลายทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางปากทางจมูกหรือทางตาทั้งสองข้าง
แล้วระยะฟักตัวล่ะครับ ใช้เวลากี่วันครับ
ปกติแล้วก็ประมาณสัก สองถึงสิบสี่ วันแต่โดยทั่วไปแล้วก็ประมาณสัก ห้าถึงหก วันเห็นจะได้ครับ
งั้นขอถามถึงจุดประสงค์หน่อยนะครับ คุณเข้าไปในร่างกายของมนุษย์เพื่ออะไรครับ
ไปโจมตีระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทำลายมันให้สิ้นซากไปเลย
แล้วมีสภาพแวดล้อมแบบไหนไหมที่คุณชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ
ที่ผมชอบมากๆก็คือที่ชื้นๆขมุกขมัวแล้วก็ที่อากาศเย็นๆนะ
แล้วคนที่ติดคุณไปเนี่ยเขาจะมีอาการยังไงบ้างครับ
เขาก็จะมีไข้ไอแห้งๆมีอาการเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียด้วย
แล้วการตรวจวินิจฉัยด้วยวิธีไหนครับที่ให้ผลแม่นยำที่สุดครับ
โดยทั่วไปแล้วคุณหมอเขาก็จะเก็บสารคัดหลั่งทางโพรงจมูกหรือว่าจะเป็นทางช่องลำคอครับ
แล้วคุณโคโรนาชอบอะไรครับ
ผมชอบความแออัดการปะปนของผู้คนการไม่รักษาความสะอาดสถานที่ต่างๆที่อับชื้นแล้วก็อากาศที่เย็น
และมีอะไรที่พอจะหยุดคุณได้ไหม
วิธีง่ายๆก็ให้ทุกคนน่ะอยู่บ้านไปรักษาความสะอาดด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆก็ทำให้แห้งให้ร้อนแล้วก็บ้วนปากบ่อยๆก็ได้
คุณจะฆ่าเขาทุกคนเลยหรือเปล่าครับ เมื่อคุณเข้าไปสู่ร่างกายของเขาได้
โอ้ยไม่ใช่นะครับผู้คนเนี่ยต่างพากันหวาดกลัวกันไปเองแต่ในความเป็นจริงแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเนี่ยสามารถหายเองได้โดยไม่ต้องรักษาด้วยแล้วก็ยังมีถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่สามารถป่วยแล้วรักษาให้หายขาดได้มีเพียงแค่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นล่ะครับที่ผมสามารถฆ่าได้อะ
แล้วคนแบบไหนกันครับที่คุณชอบฆ่า
ผมก็จะฆ่าเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวครับเช่นโรคเบาหวานโรคความดันแล้วก็โรคระบบทางเดินหายใจ
แล้วพวกเด็กๆล่ะครับ
ถึงผมจะไม่ใช่ Miss Thailand World แต่ผมก็รักเด็กนะครับโดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำอะไรพวกเขาหรอกนะครับ
แล้วคุณพอจะบอกถึงวิธีป้องกันตัวจากคุณได้ไหม
โอ้ยได้อยู่แล้วก็ง่ายๆให้อยู่บ้านยังไงล่ะอย่าไปปะปนกับผู้คนเยอะๆล้างมือให้ถูกวิธีแล้วก็ล้างให้บ่อยๆด้วยหรือถ้าจะจามจะไอก็ให้ไปหาผ้ามาปิดปากซะด้วยนะถึงแม้จะหายากก็เหอะแล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อยหนึ่งเมตรแล้วก็ควรที่จะรักษาความสะอาดภายในบ้านสม่ำเสมอข้าวของเครื่องใช้ต่างๆทั้งลูกบิดประตูโต๊ะคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆเนี่ยให้ทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ
อื ม คุณโคโรนาครับเรารู้จักด้านมืดของคุณแล้วคุณมีด้านสว่างบ้างไหมล่ะครับ
โอ้ยอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วผมได้จัดแจงสมาชิกในครอบครัวให้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันยังไงล่ะทำความสะอาดสภาพแวดล้อมแล้วก็แน่นอนผมทำมันได้สำเร็จในช่วงระยะเวลาอันสั้นโดยที่องค์กรสิ่งแวดล้อมต่างประเทศนี้ไม่เคยทำมันได้มาก่อนเลยผมได้ทำให้องค์การอนามัยโลกได้เห็นภาพถึงความอ่อนแอของเหล่ามนุษย์โดยบางคนก็พยายามวิงวอนขออภัยโทษจากพระผู้เป็นเจ้าและหวังว่าการกระทำนั้นจะเป็นการกระทำที่มาจากใจจริง
งั้นผมขอถามหน่อยว่าจริงๆแล้วคุณมีความสุขเหรอที่ทำแบบนี้
โอ้ยแน่นอนผมทำให้มนุษย์เนี่ยฉุกคิดถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์มองย้อนไปในอดีตก่อนที่จะมีโคโรนาและความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
สุดท้ายคุณมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันอยู่บ้านจนกว่าจะมีวัคซีนป้องกันหรือว่ายารักษาน่ะนะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณโคโรนานะครับที่สละเวลามาคุยกับเราครับ